เออบ่อยู่ไสล่ะตอนนี้
อยู่แล้วอยู่เพื่อน
อ๋ออยู่เฮือนบ่
มันจะข่าวแล้วเมื่อคืนนี่มา
เออไม่
ไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลเลยตรวจเยี่ยว
เออเออได้จับตัวเหี่ยวหรือเปล่า
น้ำได้ครับ
อ้าวเนี่ยอยากจะจับตัวเดียวเท่านั้นแต่บ่ไปนำ <laughs> โอเคนะ
ต้อม ต้อม ต้อม
รับเลย รับบ่ เฮ้ยต้อม ต้อม ต้อม มาเริ่มแล้ว ไป ต้อม ออกมาคุยกันเลย
รถใส่ โอเคเขามาปลุกเลยแล้ว เดี๋ยวผมขับกันแล้วกัน
ต้อมต้อม โอ้ยมันเขียน
เออตำรวจตำรวจไปยังเออไม่ต้องตกใจ
เดี๋ยวเราเราใจ
ต้อม
เออสวัสดีครับ
นอนเบิดนอนแล้วครับ
เออ
เอ้ยเหงื่อสดอยู่มัน
ได้ละ
เดือดนี่นะ
อืม เยียบเลย
นั่งลงก่อนนั่งลง
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
นั่งลงลง
เออโอ้ยให้สอบให้ถามเนี่ย เออ
เปล่าครับ
ว่าเดี๋ยวให้ลูกพี่เพิ่นเบิ่งก่อน
พอดีครับ
เดี๋ยวว่ามียังไงนี่
ผมพี่ยังดอก
เออตายแล้วบ่ฮ้อนบ่นี่
เบิดแล้ว
อยู่ครับ
เออ ตายแล้ว
เบิดแล้ววะ
เฮ้ยเมียนเลย
บ่มีหยังนะครับ
ว่า อ่ะเดี๋ยวเอามือไปถึงหัวก่อนเดี๋ยวเขาอยากตรวจเบิ่งเด้อผมครับปลอดภัย
เออ เมียน
เออ
เมียนต้องเพื่อนก่อน
จ้าเบิด
เอาที่อ่ะเดี๋ยวนอนความลงก่อนสิตรวจไงเออเอาโอเคเอามือไปถึงหัว เออมือไปถึงหัวเออนั่นแหละ โอ้ขออนุญาตตรวจเบิ่งก่อนเด้อ เออ เอ้ยบุยยังผิดกฎหมายเหรอวะ
บ่มีหยังดอกครับ
เออดีแล้วละจ้ะ เออ
เดี๋ยวนะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวบานี่ซิ
เบิ่งเด้อ
อันนี้เด้อเดี๋ยวขออนุญาตซื้อกุญแจมือก่อนเด้อเอามือมาขาหลังเพื่อสองข้างเออ
ตามระเบียบ
ไม่ต้องคิดเยอะ
เออต้องเพื่อนเพื่อน
อ่าเสีย
เพื่อนเป็นสีเยอะ
พาไปคือเก่าหนละ เออโอ้
เอากระเป๋าผมไปนั่นไม่ได้
เออเอาไป
ไปอยู่ดอกเออบัตรประชาชนเนี่ยต้องไปตรง
ผม ได้ครับ
เออเดี๋ยวที่บอกแล้วดอก
ในบ้านแล้ว
ในบ้านในบ้าน
เราจะบอกเราไง
อืมเอาเดี๋ยวสิบอกผู้ปกครองไปเยี่ยมเด้อ
เออ
พ่อก็เอาโอเคเอาน้องหงายมานี่
ไงเออ
เออเอานั่งนั่งนั่งเออ เอามาดิลูก เออไปไปนำลูกพี่เพื่อนมาเนี่ย
ผมจะเกิด
เออเอาใส่เกือบใส่เกือบ ไปตามลูกพี่เพื่อนไป อื้อหือ
สองศูนย์แถวเนี่ย
สองเปลี่ยน
ประเด็นรถออกว่าสี่ถูกต้อง
ถูกต้อง กำลังว่ายี่สิบ
ครับครับ เสร็จแล้วว่ามีว่าไปให้ลงนามเป็นหนึ่งสองหนึ่งสองเป็น
อ่าทราบเดี๋ยวกำลังจะเข้าไป
กับข้าวก็มาพอดี
อ่าสองแปดหกหนึ่งมากจะรีบเข้าไปรับประทาน
บังแดดแจ้งได้ขายลูกไข่บังแดดลูกไข่บังแดดตรงนี้กับข้าวมาถึงแล้วเป็น บังแดดแจ้งได้ขายลูกไข่บังแดดวันนี้กับข้าวมาถึงแล้ว บังแดดหนึ่ง
เออ
กับข้าวเที่ยงวันนี้เชิญรับประทานได้
โอ้ เดี๋ยวแป๊บ
บังแดดได้อะไรทานเปรียบ หลายอย่างเป็นหลายอย่าง
โอ้ย
วันนี้
อืม
เอาไปให้น้ำ
อ่ะไป
มันซื้อหมอกก็เหรอ
โอ้ตายโอ้ยเบิ่งพี่ทูนมีแนวคมๆ เสียงใหม่สักก่อนเถอะ ฮะฮะ อ่าไปกินข้าว แล้วก็แล้วจัง เฮ็ดบันทึกมาที่เงาอยู่กับสิแล้วบันทึกเป็นชั่วโมงหมดละ